อันนี้เป็นแฟรนไชส์เหรอคะพี่
อ่าขายให้
อ๋อค่ะ โอ้ชีสข้างในคือแผ่นใหญ่มาก อู้อันนี้เป็น original cheese นะคะทุกคน ดู
เราจะมีชีสแบบโดนๆค่ะ
หอมมาก อืม สวัสดีค่ะอยู่กับหยินในช่อง YinFinFood นะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ลานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีจ้าข้างหลังเรานี้นะคะก็คืองานเกษตรและของดีอุดรธานีจ้ะวันนี้เป็นวันแรกนะคะสามสิบสิงหาคม เปิดยาวๆสิบวันไปจนถึงแปดกันยายนเลยค่ะข้างหลังเรานี้เป็นถนนอาหารนะคะทุกคนค่ะถนนอาหารเนี่ยจะติดกับนู่นเลยเขาเรียกว่าสวนสนุกนะคะอันนี้จะเป็นซอยแรกทุกคนค่ะข้างในนี้นะคะจะมีร้านขนมร้านนึงค่ะมาจากเกาหลีแท้ๆเลยนะคะเป็นเจ้าแรกเจ้าดังใน TikTok นะคะทุกคนค่ะมาปีแรกงานแรกในจังหวัดอุดรธานีของเราเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปลองชิมกันนะคะร้านนี้เป็นร้านสีเหลืองนู่นเลยค่ะทุกคนค่ะป้ายสีเหลืองแบบนี้เลยนะคะชื่อว่าร้าน ขนมเหรียญโอปป้าสิบวอนค่ะทุกคนตามหยินมาเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันจ้า ทุกคนค่ะเราเจอร้านร้านหนึ่งนะคะเป็นร้านขนมเกาหลีค่ะทุกคนเป็นร้านเจ้าดังเจ้าแรกในไทยเลยเขาบอกว่าดังมากๆใน TikTok นะคะนี่เลยเป็นร้านสีเหลืองแบบนี้เขาชื่อว่าร้านโอปป้าสิบวอนนะทุกคนจะเป็นยังไงไปดูกันเพราะว่าเพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันนะคะ สิบวอนเดี๋ยวนะสวัสดีค่ะ สิบวอนเกาหลีเนี่ย เหรียญเท่าไหร่คะกี่บาท
เป็นเหรียญกระสาบครับ
มันเป็นเหรียญสตางค์เก่า
อ๋อเหรียญเก่าเกาหลีเหมือนเหมือนของไทยที่เป็นเหรียญกระสาบใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ถ้าตีเป็นเงินบาทประมาณยี่สิบเจ็ดสตางค์ครับ
ค่ะเดี๋ยวขอสอบถามหน่อยค่ะขนมนี่มันเป็นแบบขนมเกี่ยวกับอะไรอะคะ
ขนมเอ่อโอป้าเหรียญสิบวอนนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะขนมเป็นแบบว่าข้างในจะเป็นชีสข้างนอกเป็นแป้งค่ะ
อ๋อข้างในมีชีสนะคะ
ใช่เป็นชีสใหญ่แบบนี้เลย
ในคนอ๋อ
อันนี้ชีสชีสดันโบครับ
ชีสในโบยชีส
ชีสธรรมดา
ค่ะอันนี้คือมาขายที่อุดรเนี่ยครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ใช่ครั้งแรก
เออครั้งแรกในงาน
เจ้าดังในเอ่อ
เกษตรและของดีอุดรนะคะนี่เลยเจ้าแรกเจ้าดังใน TikTok เลยเขาบอก แล้วก็เป็น ในไทยหรือเปล่า
ฮะ
<laughs> เจ้าแรกในไทยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
โว้ นี่เลยค่ะทุกคนค่ะอันนี้ก็คือเป็น เมนูนะคะ original ก็คือไส้ชีสใช่ไหมคะ อ่า original แล้วก็มีชีสบวกข้าวโพดก็จะแปดสิบเก้าบาทเพิ่มมาสิบบาทนะถ้าเกิดว่าชีสอย่างเดียวก็จะเจ็ดสิบเก้านะคะอันนี้เป็นช็อกโกแลตก็คือแป้งช็อกโกแลตเหรอคะ อ๋ออันนี้ข้างนอกก็จะเป็นแป้งช็อกโกแลตนะคะข้างในก็จะมีไส้ชีสเจ็ดสิบเก้าชีสข้าวโพดก็แปดสิบเก้าบาทอันนี้มัทฉะก็มี อันนี้ก็จะเป็นแป้งมัทฉะเนาะแป้งชาเขียวนะคะ เนี่ยข้างในก็จะเป็นไส้เหมือนกันเลยก็คือชีสกับข้าวโพดนะคะโอ้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้อันนี้ขายดีสุดหรือเปล่าคะอันนี้ก็คือเป็น original rainbow นะคะเดี๋ยวเราจะลองอันนี้ขอหนึ่งอันค่ะก็คือ original rainbow จ้า เริ่มขายตั้งแต่กี่โมงคะพี่
ประมาณสิบโมงครึ่ง
สิบโมงค่ะ
สิบโมงเช้านะคะ งานนี้เขาขายถึงกี่กี่ทุ่มคะ
ประมาณ
ประมาณเออ แรกเดินเช้าประมาณห้าทุ่มหรือว่า
อ๋อ ขายตั้งแต่สิบโมงถึงประมาณสี่ห้าทุ่มนะคะทุกคนค่ะ
ใช่
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะดีไหมมาครั้งแรกเลย
วันนี้วันแรก
วันนี้เริ่มครั้งแรกที่จริงแล้วงานจะเป็นพรุ่งนี้หรือเปล่าคะสามสิบ
ค่ะ วันนี้ค่ะเริ่มงานวันแรกใช่
วันนี้เหรอวันที่สามสิบ <laughs> โอเค เออนึกว่าวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเลยวันนี้เป็นวันแรกนะคะทุกคนเอ่ออันนี้เป็นงานเกษตรและของดีอุดรเนาะเริ่มตั้งแต่สามสิบสิงหาคมไปจนถึงวันที่แปดกันยายนนะคะสิบโมงก็เริ่มขายแล้ว
ใช่ แปด ใช่ค่ะก็เริ่มขายแล้ว
อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวเรารอดูกันว่าขนมสิบบอนจะเป็นยังไงนะคะขนมเหรียญนะคะเหรียญเกาหลีนะคะเป็นเหรียญเก่าแก่นะคะ อันนี้เป็นแฟรนไชส์เหรอคะพี่
อ่าขายให้
อ๋อค่ะ โอ้ชีสข้างในคือแผ่นใหญ่มาก
ใช่ค่ะ อ่าเจ๊คนขาวนะคะผู้หญิงผู้ชาย
อ๋อ เจ้าของร้านก็คือคนนั้นค่ะทุกคนค่ะเสื้อขาวนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นขนมที่ไปงานครัวคุณต๋อยด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็นเจ้าแรกในเมืองไทยนะคะ
สิบคะแนนเต็ม <laughs> ครัวคุณต๋อยนะคะ ถ้าเกิดว่าของไม่อร่อยแล้วไม่ดีจริงเนี่ยเขาไม่เอาขึ้นห้างเนาะ แล้วก็แบบว่าไม่ให้ร่วมเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยอันนี้ก็คือไส้เรนโบว์นะคะทุกคนค่ะ อันนี้ก็คือเป็นไส้ที่ขายดีสุดเลยใช่ไหม อันนี้ราคาจะเก้าสิบเก้าบาทเนาะ จะพลิกกลับไปกลับมานะคะ อันนี้เป็นอบเนาะ เครื่องอบใช่ไหมคะ
ได้ ประมาณสองนาทีครึ่งนะคะ ถ้าข้าวโพดก็จะนานเอ่อสามนาทีครึ่งถ้าเรนโบว์ธรรมดาก็สองนาทีครึ่งนะคะ
อืม อ่า ข้าวโพดมันจะนานหน่อยเพราะว่ามันต้องสุก
จะนานสุกนิดนึง ใช่
จบจากงานนี้แล้วไปไหนต่อหรือเปล่าคะ
ไป อะไรนะ จะไปงานอุตรดิตถ์
อ๋อ อุตรดิตถ์นะคะ วันประมาณวันที่เท่าไหร่คะพี่คะ
เริ่มงานอ่ะ เท่าไหร่ ที่แปดแล้วก็ที่เก้าที่สิบประมาณยี่สิบยี่สิบ
อืม ประมาณวันที่ยี่สิบอุตรดิตถ์เจอกันนะคะ นี่เลยจ้าร้านโอป้าสิบวอนนะคะ เป็นขนมขนมเกาหลีค่ะทุกคนค่ะ เจ้าแรกเจ้าดังใน TikTok การันตีความอร่อยนะคะ น่ารักมากเลยอะเรียน
แล้วพัดมันกรอบก่อนนะคะก่อนให้ลูกค้า
อื
ออกมาจากเตาแล้วพัดให้มันกรอบก่อน
ม ค่ะ
เพราะนั้นมันจะนิ่มมากครับ พัดก่อนแล้วก็ออกมาจากเตาแล้วพัดมันจะนิ่มมากใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันจะกรอบ เป็นแรงดู ไม่ค่ะก่อน
อันนี้คือข้างในจะเป็นแบบชีสยืดเหมือนในรูปเลยใช่ไหมคะ
ใช่เรือในรูปเลยนะคะ ตัดยืดเลยไหมคะ ได้เลยนะคะคุณลูกค้า
อ๋อ นี่ของลูกค้า
เจ็ดเก้านะคะ สแกนได้เลยนะคะ อันนี้พี่ช่องอะไร
อ่า ช่อง YinFinFood ค่ะ เป็นช่องแบบรีวิว อันนี้พอออกจากเตานะคะ เราต้องพัดให้มันมันแป้งมันจะกรอบขึ้นนะคะ ขายดีนะ เพราะว่าเคยมีใครมาขายเลยนะ อันนี้ก็คือครั้งแรกนะคะ
อันนี้เพิ่งมาครั้งแรก
ค่ะ
งานงานรวมไปงาน งานอุบลก็ไปค่ะงานแห่เทียนขาเข้าไป
อืม ค่ะ ขนมนี้มีมีเข้ามานานหรือยังคะ
เออประมาณ ไม่ถึงปีประมาณแปดเก้าเดือนค่ะ
อ๋อ ขนมนี้เข้ามาในไทยยังไม่ถึงปีนะคะทุกคนค่ะ ใช่ไหมคะ
ถ้าอยากให้สวยแบบคนถ่ายรูปเราก็ตัดค่ะ ตัดให้ยืดๆแล้วก็ดึงค่ะ
อ๋อ
มันจะยืดมันจะสวยค่ะ
ค่ะ
มันจะได้เต็มคำกับชีสเรา มันจะร้อนมากเลยข้างในเพราะว่าความร้อนอยู่ได้สิบห้านาทีนะคะ
ว้าว
ได้ได้สิบห้านาทีแล้วมันไม่ร้อน
แต่ว่า มันก็ต้องก็ต้องกินแบบร้อนๆใช่ไหมคะให้ชีสมันยืดเนาะ
ได้ กลับบ้านไปเว็บใหม่ได้นะคะ เราไปเว็บใหม่ได้ค่ะ
อ่าถ้าเกิดว่าหายร้อนแล้วสามารถเอาไปเวฟต่อได้นะคะทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะ
เวฟกี่นาทีคะพี่
ประมาณ ถ้าว่า
หนึ่งนาที
ไมโครเวฟกับเตามันจะไม่เหมือนกันค่ะประมาณหนึ่งนาทีก็ได้ค่ะ
จ้ะ
โอ้มันร้อนมากมันจะขาดเร็วจะให้อย่างสวยประมาณสองนาที
ค่ะ
ขนมอันนี้ประมาณแปดเก้าเดือน ไม่นานไม่ถึงปี
ค่ะ
มีตัวใหม่มาอีกประมาณ งานงานประมาณสองงานแหละจะมีตัวใหม่ออกมาอีกแต่งานนี้ยังยังไม่ออกมา
อ๋อ
ใช่
อันนี้เขานำเข้าแบบซื้อแฟรนไชส์มาจากเกาหลีเลยใช่ไหมคะ
เพราะว่า เจ๊ไปเรียนที่ห้าปีที่เกาหลีค่ะเจ้าของร้าน
อ๋อ
นี่นะคะ ยืดเลย
จับจับเดินแล้วก็กัด <laughs> นี่ทุกคนค่ะ
ใช่
อันนี้ก็คือเป็นขนมโอปป้าสิบวอนนะคะ เป็นชีสยืดเรนโบว์แบบนี้เลยจ้า <laughs> อุ้ยร้อนอ่ะ อุ้ยหอมมาก
เพราะว่าชีสมันอยู่ข้างข้างบน
อืม อร่อยมาก
อร่อยไหม
หอมอร่อยอะหอมมากเลย เอ้ยแป้งแบบแป้งหอมมากเลยอะค่ะ เออนึกว่าจะเป็นแบบ
ที่จะ มันล่างที่ตัดตัดไม่โดนมันไม่ตัดเวลาเราตัดเราต้องตัดเดียวกัน
ค่ะ ที่จริงแล้วชีสมันเยอะนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าเราดึงไม่โดนเฉยๆอ่ะ นี่เห็นไหมชีสอยู่ข้างบนค่ะ แป้งอ่ะ แป้งมันจะออกออกหวานๆแต่ว่ามันไม่ได้หวานมากนะมันเป็นหวานปลาแรมนิดนึงนิดนึงแล้วมันเข้ากับชีสอ่ะ แล้วแบบชีสหอมมาก
อันนี้ใช่
ไม่รู้ว่ากลิ่นชีสหรือกลิ่นแป้งนะหอม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ดึงยังไงอันนี้มันจะ
อันนี้เป็นไส้อะไรคะ
อันนี้แค่ชีสธรรมดา original ชีสธรรมดานะ
อู้อันนี้เป็น original cheese นะคะทุกคนดู
เราจะดึงชีสแบบโดนๆค่ะ
หอมมากอุ้ยดูชีสดิ ชีสแบบจุกๆเลยนะคะตะกี้เห็นแบบตัดชีสชิ้นใหญ่มาก
ใช่
ก็คือเกือบเต็มเหรียญเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ราคา เจ็ดสิบเก้า เนาะ อันนี้เป็น original cheese นะคะ เจ็ดสิบเก้า บาท อืม อร่อย ทุกคนค่ะถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยกินนะแน่นอนว่าคนอุดรน่าจะยังไม่เคยกินหรอกเพราะว่าเพิ่งมานะคะ สามารถมา อุดหนุนได้เลยที่ร้านโอปป้าสิบวอนนะคะเป็นขนมเหรียญเกาหลีแท้ๆเลยนะคะทุกคนค่ะเจ้าแรกเจ้าดังใน TikTok นะคะ งาน เริ่มตั้งแต่วันที่สามสิบสิงหาไปจนถึงแปดกันยายนจ้าสามารถมาอุดหนุนได้นะคะร้านสีเหลืองๆแบบนี้อันนี้เขาอยู่ เอ่อ
ตรงข้าม
โซนไหนคะ
ส่วน
เส้นแรกเนาะ
ใช่ค่ะเส้นเล็กค่ะ
เส้นแรกเลยค่ะเป็น ถนนอาหารเส้นแรกเลยนะคะ นี่จะอร่อยมาก แป้งแบบหอมจริงๆค่ะ อืม